เหลืออีก ห้าเมตรนะคะ Encore cinq cents mètres. โอ้ Fromage santé คุยมอง แถวนี้ ก็จะเป็นภูเขา ที่เขาเลี้ยงงัวกันนะทุกคน เราก็ถึงอีกห้าเมตรนะ Encore cinq cents mètres. On va arriver fromagerie. On va descendre. เราก็เดินลงนะคะทุกคน เราไม่ได้เดินขึ้น แถวนู้นก็จะเป็น ฟาร์มงัวตลอดนะ เดี๋ยวพี่นีไม่รู้ว่าจะเดิน ไปถึงตรงเปล่านะคะ ฟาร์มงัวใหญ่ตรงนู้นนะคะทุกคน มา เฮ้ย เยี่ยอะ ชักจะเริ่ม เหนื่อยแล้วนะคะทุกคน พออายุเราก็เยอะ แต่เราก็ชอบเดินเนาะ ใส่ว่าใจสู้ เดี๋ยวเราไปถึงตรงข้างล่างนะ ตรงที่เขาทำชีสแล้วก็จะเป็นร้านอาหารเราก็จะได้กินข้าวทุกคน เราลงก็ต้องเบรกนะคะทุกคน โอ้ ปาเล่ก็ไปถึงละ เราก็ยัง ไปไม่ถึงเลย Voilà, on va arriver fromagerie. Je pense que je bien comprends. Il y a un restaurant aussi. ถ้าเราเข้าใจก็คงคิดว่า ร้านอาหารนะเราก็จะได้กินอาหาร แต่งัวมันมองอ่ะ กลัว กลัวงัวฟิตอะ ใจสู้กัน งัวกินน้ำนะคะทุกคน โอ้ย บอกตรงๆเลยนะ ผ่านด่านงัวมา กลัวนะคะ แต่ เดินสู้เสือนะคะทุกคน ถ้าจะให้วิ่งหนีก็คงไปไม่รอด เวลาเอาหนาขึ้นไป แล้วเราก็ถึง มีหมูด้วยนะคะทุกคน มีทั้งฟาร์มหมู หมูก็วิ่งมา โอ้ย ไป โอ้ยเราถึงแล้ว เราก็ดีใจอ่ะ บรรยากาศข้างบนนี่สวยมากนะคะทุกคน เดี๋ยว เราไปถึงร้านอาหารแล้วเราก็ ทำการจบคลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ ทำคลิปต่อไป กับ ดูที่เขา ทำชีสให้เราดูนะคะทุกคน ใครอยากดูบ้าง เราขึ้นมาถึงร้านอาหารแล้วนะคะทุกคน วิวสวยนะคะ โอ้ย คนผู้คนนะคะทุกคน เดี๋ยว ทานอาหารก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่นีจะพาเดิน สวยค่ะเราเดินมาถึง Prochaine film. อุ้ย อันนี้เขาก็จะทำรังผึ้ง เข้าไปอย่ามัน ต่อยเอานะคะทุกคน เป็นฟาร์มที่เขาทำเอ่อชีสนะคะ แต่วันนี้เขาไม่ทำนะคะทุกคน เขาก็ปล่อยให้เราปีนตะป่ายมาจากคลิป ถ้าเราเดิน ต่อไปก็จะสวย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ บนภู ข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหาร ทีนี้ก็เดินมา อ้อมภูเขามาเรามาจากทางปากูนู่น อาฮิปาปากู ให้พี่น้องมองตู้แต่มองเต อันนี้ร้านอาหารที่เรา ทานอาหารเสร็จแล้วเนาะ ที่นี่ก็เดินมาเออ มาเก็บบรรยากาศหน่อยนะคะทุกคน แดดก็เข้าๆออกๆนะคะเวลาแดดหุบเราก็จะหนาว ทุกคนเห็นไหมคะนะ ไกลๆนู้นนะคะก็จะเป็นเออ แถวนี้เขาก็จะเป็น ฟาร์มงัวกันหมดนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็เขาก็จะไล่ งัวขึ้นเขากันนะ อืม เขาก็จะ พอถึง ฤดู อีกหนึ่งฤดูเขาก็จะ เอ่อเดือน September October นะอีกไม่กี่เดือนเองค่ะ เขาก็จะไล่ลงเขาแล้วนะคะทุกคน พี่นีจะชอบบรรยากาศ บนภูเขามากนะคะทุกคน และยิ่งมีเสียงกระดิ่งงัว เสียงกระดิ่งงัวนะคะทุกคน แต่บรรยากาศบนเขากลางคืนมันจะเว้งว้างนะคะ แต่เวลามีแดด ถ้าฝนตกมันก็จะดูเหมือนกับว่า น่ากลัวนะคะทุกคนเสียงฟ้าเสียงฝนบนภูเขาเนาะแต่ถ้าเป็นเอ่อมีแดดนะคะบนภูเขามันก็ จะ สวยอมตะ มันก็จะเพลิดเพลินไปนะคะทุกคน ที่นี้ก็ มันสวยจริงๆเนาะมันก็ เราไม่สามารถ ที่จะบรรยายได้นะคะกับการที่เรา มานั่งอยู่ บรรยากาศของเออท่ามกลางบนภูเขานะคะทุกคนภูเขามันก็จะมีเออหลายชั้นเนาะ พอเราอันนี้ก็ประมาณ สามสี่ร้อยเมตรนะคะ สูงนะคะ มันก็จะมีสูงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> ก็เดินขึ้นมา ก็ทานอาหาร เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันง่วง <laughs> หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน เดี๋ยวเราก็จะ เดินลงนะคะทุกคน บรรยากาศของ เออบนภูเขาเนาะ พอมีแดดมันก็จะแจ่มนะคะ ทุกคน มันก็ร้านอาหารเดี๋ยวเราก็จะเดิน เดินลง เดินลงไปทางนี้นะ เราก็เดินตะปีนตะป่ายมาจากคลิปคลิปก่อนนู้นนะคะทุกคน ที่ว่า พี่นีเดิน โอ้โหแบบ ท้อเลยนะคะ เราจะมาถึง ก็ประมาณสองสามชั่วโมง เดินมาฝ่าจะมาถึงตรงนี้เนาะ พี่นีก็ทำหลายคลิปอยู่นะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็จะเดินลง อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคน โอ้ยชู สวัสดีค่ะ <laughs> มาเจอคนไทย <laughs> มามาบนเขาเราเดินแล้วก็แวะทานอาหารเดินขึ้นมาก็มาเจอน้องเขา
สวัสดีค่ะ
น้องเขาอยู่ที่เอ่อ
อยู่ที่มองนะ
อุโมงค์
มอส
Oui.
อยู่มอส
Ah, à Morges. Ah, c'est joli. Moi, je viens de Renens.
D'accord.
Ah, c'est pas très loin.
C'est pas
ที่อยู่คะนอง
อ๋อ
อันนี้น้องเขาจะกลับแล้วพรุ่งนี้ ฮะ
Is the city who have uh, uh, Philippe have a shop. J'ai un ami.
อากาศ อากาศบนเขา เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะทุกคน ได้ยินเสียงกระดิ่งงัวเนาะ เขาจะเอางัวขึ้นเขากัน โอ้โห เริ่มท้อแล้วนะคะทุกคน ข้างหน้าก็เป็นอะไรเอ่ย มันบ้านอะไรเอ่ยข้างหน้า พี่นี้ก็ไม่กล้า ลงเดินเออ ตรงหินนะเพราะลื่นหลายครั้งแล้วนะคะทุกคน พี่นี้ก็จะเดินเนอะ โอ้โห มันอ้อมเหมือนกันนะคะทุกคน เริ่มปวดขา ตอนขึ้นมันก็จะหอบเหนื่อยเนาะ แต่ตอนลงเราเก่งนะคะทุกคน ว้า บ่นว่าเหนื่อยแต่ก็ชอบ นะมีฟาร์มแต่มีคนพักนะแต่เราไม่ได้ยินเสียง ถ้าพี่นีอยู่ตรงนี้นะนั่นแหละ เปิดเพลงสาวลำบงเต้นมันเหมือนกัน แล้วก็จะเปิดเพลง ยามลมโชยมา พาอุลาวัน อันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะมีแต่พี่นีเนาะ เพราะว่า เราถ่ายวิวมาเยอะแล้ว ถ่ายวิวมาเยอะแล้ว การเดิน เดิน ภูเขานี่มันท้าทายนะ เวลาเรา มันสวยอมตะนะทุกคน เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ ตอนที่ เราเออ พี่นีโอ๊ยลื่น หัดรู้จักเดินเขานะ ตอนนั้นมีความรักเมื่อปีพศสองพัน เก้านะคะทุกคน ก็พบกันรักเก้าปี พี่นีก็เส้นโลหิตแตกเนาะ แล้วตอนนี้เออ ยัง ยังไม่แข็งแรงขาก็เดินไม่ค่อยได้นะทุกคน แล้วตอนนี้เออ ขาเดินไม่ค่อยได้ เขาพาพี่นีเดินลงเขานะ เขา เขาแบบนั้นน่ะ เออ เขา ชันมากนะคะทุกคนเดินลง โอ้โหเกือบตาย แต่เราเพิ่งรู้จักเขาแรกๆเนาะเราก็ไม่รู้ ว่า จะทำยังไงอะ เขาก็รู้ว่าเรายังเดินไม่ได้ โอ้โห ทั้งวันเลยสิบเอ็ดชั่วโมง เขาก็ผิดหวังทั้งครอบครัวเขาเนาะ เขาก็พาพี่นีเดิน พี่นีก็เดินครั้งแรก ก็เดินเคยเดินเยอะเหมือนกันแต่ไม่เคยเดินเยอะขนาดนั้น ครั้งแรกเนาะ แล้วต่อต่อมา คบกันไปคบกันมาเขาก็พาเราเดิน ไม่ว่าจะไปเที่ยวประเทศไหนประเทศไหนเขาก็พาแต่พี่ณีเดินอะ ไปเลยสบายเลย ก็มานั่งคิดว่า ไปเที่ยวนี่ทำไมมัน เหนื่อยจังเนาะ <laughs> มัน มาเที่ยว holiday แต่มันเหนื่อย เพราะมันเดิน ไปไหนก็เดิน รองเท้าเนี่ย ฝึก สึกหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเข้าป่าละ ไป ตอนนี้ก็ เราก็จะลงเข้าป่า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ